สวัสดีครับ ผมชื่อนพพลนะครับนามสกุลพันเงิน เป็นผู้อำนวยการโรงไฟฟ้าพระนครใต้ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จากพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ท่านได้เสด็จนะครับมาเปิดโรงไฟฟ้าพระนครใต้ เราได้ดำเนินการพระราชดำรัสว่าขอให้โรงไฟฟ้าพระนครใต้ เป็นกำลังส่งเสริมให้เศรษฐกิจของประเทศไล่รุดหน้า ก้าวโดยไม่หยุดยั้งเป็นพลังจรรโลงมาตรฐานของการครองชีพของราษฎรทั้งมวลให้สูงส่งขึ้นไป และเป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองของแผ่นดินไทย ทั้งปัจจุบันและอนาคต เรื่องของมาตรฐานการทำงานที่สามารถเทียบเคียงกับมาตรฐานโลก อันนี้เป็นสิ่งที่เราดำเนินการอยู่นะครับ นอกจากนี้เรื่องของสิ่งแวดล้อม เรามีการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับทุกด้านไม่ว่าจะเป็นคุณภาพน้ำคุณภาพอากาศของเสียนะครับไม่ให้ออกจากตัวของโรงไฟฟ้าเรา และยังร่วมกับชุมชนในการที่จะพัฒนาสิ่งแวดล้อมในชุมชนดีขึ้น มีการเพิ่มส่วนที่เป็นสวนสีเขียวมากขึ้นนะครับ เราก็มีการออกหน่วยทันตกรรมให้กับชุมชน เพื่อได้รับสุขภาพฟันที่ดี เรามีโครงการที่เราเรียกว่าปันรักปันสุข ทุกเดือนเกิดนะครับของคนที่เกิดในเดือนนั้นๆเนี่ยเราจะบริจาคเงินแล้วก็ร่วมกันไปมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงนะครับรอบไฟฟ้าพระนครใต้ อันนี้ก็ดำเนินการเป็นประจำในด้านของสาธารณสุข ทางด้านสังคมเราก็ได้สร้างสวนสาธารณะเพื่อให้ชุมชน ได้ใช้งานได้ออกกำลังกาย ได้มาใช้ในการฝึกอาชีพ ผลตอบรับทางด้านนี้ก็ทำให้ตัวของชุมชนที่อยู่รอบข้างเนี่ยมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงขึ้นโรงไฟฟ้าพระนครใต้นะครับเรามีการจ้างงานแรงงานในชุมชนรอบโรงไฟฟ้า แล้วเรายังมีการที่ส่งเสริมในวิสาหกิจชุมชนอยู่รอบโรงไฟฟ้า เรามีตลาดนัดสามบางในพื้นที่โรงไฟฟ้า วันนี้ร่วมกับตัวจังหวัดที่จะเปิดโอกาสในการสร้างรายได้เพิ่มเติม เราก็ยังมีส่วนอื่นๆนะครับการส่งเสริมอาชีพ เรามีตลาดนัดอาชีพนะครับที่ร่วมกับทางอบต.จะเปิดการสอนอย่างเร็วๆนี้มีการสอนทำน้ำพริกจากปลาสลิดนี่เราก็ร่วมกับชุมชนนะครับในการที่จะทำให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นครับ สิ่งที่พวกเราคิดเสมอว่ารางวัลครั้งนี้ได้มาจากการมีส่วนร่วมของชุมชนที่อยู่รอบข้างเราไม่ได้เราได้มาด้วยตัวของเราเองนะครับ อันนี้ก็ต้องส่งต่อความรู้สึกยินดีให้กับชุมชนรอบข้างโรงไฟฟ้าพระนครใต้ ยินดีที่จะเผยแพร่องค์ความรู้นะครับให้กับโรงงานองค์กรอื่น หรือหน่วยงานอื่นนะครับให้มีการพัฒนาเช่นนี้นะครับเพื่อให้สังคมไทยได้เจริญรุ่หน้าต่อไปครับ